ข้อความในขุททกนิกายอุทาน ชุณหสูตรข้อ 93 ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถานใกล้กรุงราชคฤห์ ก็สมัยนั้นแลท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคัลลานะ อยู่ที่กโปตะกันทราวิหาร ก็สมัยนั้นแล ท่านพระสารีบุตรมีผมอันปลงแล้วใหม่ๆนั่งเข้าสมาธิอย่างหนึ่งอยู่กลางแจ้งในคืนเดือนหงาย ปลงผมเสร็จนั่งสมาธิกลางแจ้งอะเนาะ ก็สมัยนั้นยักษ์สองสหายออกจากทิศอุดรไปยังทิศทักษิณ ด้วยกรณียกิจบางอย่างได้เห็นท่านพระสารีบุตรมีผมอันปลงแล้วใหม่ๆนั่งอยู่กลางแจ้งในคืนเดือนหงาย ครั้นแล้วยักษ์ตนหนึ่งได้กล่าวกับยักษ์ผู้เป็นสหายว่าดูก่อนสหาย เราจะประหารที่ศีรษะแห่งสมณะนี้ เห็นแล้วจะมีศรัทธาใช่ไหมตรงกันข้ามเลยนะคล้ายๆกับว่าเห็นปลงเสร็จใหม่ๆแล้วก็เดี๋ยวตีซะหน่อย เมื่อยักษ์นั้นกล่าวแล้วอย่างนี้ ยักษ์ผู้เป็นสหายได้กล่าวกับยักษ์นั้นว่าดูก่อนสหายอย่าเลย ท่านอย่าประหารสมณะเลยดูก่อนสหาย สมณะนั้นมีคุณยิ่งมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก แม้ครั้งที่สองก็จะตีอีกแม้ครั้งที่สาม ยักษ์นั้นก็ได้กล่าวกับยักษ์ผู้เป็นสหายว่าดูก่อนสหาย เราจะประหารที่ศีรษะแห่งสมณะนี้แม้ครั้งที่สามยักษ์ผู้เป็นสหาย ก็ได้กล่าวกับยักษ์นั้นว่าดูก่อนสหาย อย่าเลยท่านอย่าประหารสมณะเลยดูก่อนสหาย สมณะนั้นมีคุณยิ่งมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ลำดับนั้นแลยักษ์นั้นไม่เชื่อยักษ์ผู้เป็นสหาย ได้ประหารศีรษะแห่งท่านพระสารีบุตรเถระ ยักษ์นั้นพึงยังพญาช้างสูงตั้ง7 ศอกหรือ8 ศอกให้จมลงไปได้ถ้าตีช้างนะช้างจมดินเลยว่างั้น หรือพึงทำลายยอดภูเขาใหญ่ก็ได้ด้วยการประหารนั้น ตีภูเขากระจายเป็นลูกได้นะ ก็แลยักษ์นั้นกล่าวว่าพอตีเสร็จเนี่ยก็บอกว่าร้อนเราย่อมร้อน เราร้อนเหลือเกินก็ตกลงไปสู่นรกใหญ่ในที่นั้นเอง สมัยพุทธกาลเนี่ยนะคนที่ถูกแผ่นดินสูบมีอยู่ ก็ได้สี่ท่านใช่ไหม หนึ่ง นันทยักษ์คนนี้คนหนึ่งสองนาย นันทะคนที่ไปข่มขืนพระอุบลวรรณาเถรีคนที่สองนะ คนที่สามก็นางจินจานามวิกาเอาใหม่นะหนึ่ง พระเทวทัตสอง พ่อพระเทวทัตคือพระเจ้าสุปปพุทธะสามนางจินจมานวิกา สี่นันทยักษ์ห้านันทมานพนันทะถูกแผ่นดินสูบอยู่สองคนนะ คือนันทมานพกับนันทยักษ์นันทมานพก็คือคนที่ข่มขืนอุบลวรรณาเถรี นันทยักษ์ก็คือคนที่ตีศีรษะพระสารีบุตร แล้วก็พระเทวทัต กลุ่มเหล่านี้ก็ถูกแผ่นดินสูบสมัยพุทธกาลนะ ก็ตกนรกอเวจีกลุ่มเหล่านี้ยังไม่ได้หลุดพ้นจนถึงทุกวันเนี่ยนะ ทุกขกายวิญญาณเนี่ยเกิดตลอดเลย ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้เห็นยักษ์นั้นประหารที่ศีรษะแห่งท่านพระสารีบุตรด้วยจักษุเพียงดังทิพย์เรียกว่าด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ แล้วเข้าไปหาท่านพระสารีบุตร ครั้นแล้วได้ถามท่านพระสารีบุตรว่า ดูก่อนอาวุโสท่านพึงอดทนได้หรือพึงยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือทุกอะไรอะไรไม่มีหรือ ท่านพระสารีบุตรก็ตอบว่าดูก่อนอาวุโสโมคคัลลานะ ผมพึงอดทนได้พึงยังอัตภาพให้เป็นไปได้แต่ศีรษะของผม มีทุกข์หน่อยหนึ่ง เจ็บหน่อยหนึ่งว่างั้น พระโมคคัลลานะบอกว่าดูก่อนอาวุโสสารีบุตรน่าอัศจรรย์ไม่เคยมี ท่านสารีบุตรนี้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ยักษ์ตนหนึ่งได้ประหารศีรษะท่านในที่นี้เป็นการประหารใหญ่เพียงนั้น ยักษ์นั้นพึงยังพญาช้างสูงตั้ง7 ศอก8 ศอกให้จมลงไปก็ได้ หรือพึงทำลายยอดภูเขาใหญ่ก็ได้ด้วยการประหารนั้น ก็แลท่านพระสารีบุตรได้กล่าวอย่างนี้ว่า ดูก่อนอาวุโสโมคคัลลานะ ผมพึงอดทนได้พึงยังอัตภาพให้เป็นไปได้ แต่บนศีรษะของผมมีทุกหน่อยหนึ่ง พระสารีบุตรก็ชมพระโมคคัลลานะว่าดูก่อนอาวุโสโมคคัลลานะน่าอัศจรรย์ไม่เคยมี ท่านพระมหาโมคคัลลานะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากที่เห็นยักษ์ส่วนผมไม่เห็นแม้ปีศาจผู้เล่นฝุ่นในบัดนี้ พูดอย่างนี้นี่ไม่ใช่พระสารีบุตรไม่มีตาทิพย์นะแต่ท่านไม่มนสิการ ท่านไม่มนสิการแบบอะไรพิเศษพิเศษท่านไม่มนสิการท่านก็จะอยู่ธรรมดาธรรมดาของท่านนี่แหละ มันก็เลยชมว่าพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์มากจริงๆเลยนะ เห็นยักษ์ได้เนี่ยผมเนี่ยปีศาจคลุกฝุ่นยังไม่เห็นเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับการเจรจาปราศัยเห็นปานนี้แห่งท่านพระมหานาคทั้งสองนั้น ด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์บริสุทธิ์ล่วงโสตธาตุของมนุษย์ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า จิตของผู้ใดเปรียบด้วยภูเขาหินตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ไม่ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความโกรธเคือง จิตของผู้ใดอบรมแล้วอย่างนี้ทุกข์จักถึงผู้นั้นแต่ที่ไหน อบรมจิตให้เหมือนกับภูเขาสิเนรุใช่ไหมก็คืออรหัตผลจิตเหมือนกับภูเขาหินที่ตั้งมั่นนะไม่กำหนัดไม่โกรธในทุกอารมณ์ ผู้ที่อบรมจิตเสร็จแล้วอย่างนี้ จักมีความทุกข์จากไหนเหมือนกัน ในอรรถกถากล่าวถึงว่าพระเถระเหล่านั้นคือท่านพระสารีบุตรเถระนี่มีผิวพรรณดุจทองคำท่านพระมหาโมคคัลลานะมีผิวพรรณดังดอกอุบลเขียว ก็พระมหาเถระทั้งสองนั้นเป็นชาติพราหมณ์โดยเฉพาะสมบูรณ์ด้วยอภินิหารเพราะทุกท่านนี้ทำบุญมาสิ้นหนึ่งอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป บรรลุปฏิสัมภิทาสี่ เป็นพระมหาขีณาสพผู้ใหญ่ได้สมาบัติทุกอย่าง ถึงที่สุดสาวกบารมี มีญาณ67ประการ ปกตินี้ญาณในปฏิสัมภิทามีเท่าไหร่73ใช่ไหมญาณ73หักอสาธารณญาณออก6ก็เหลือ67ญาณทั้งหมดเลยตั้งแต่สุตตมยญาณจนถึงอาสาธารณญาณนั่นแหละทั้งหมดนั้นมีอยู่ในพระเถระเหล่านั้นทั้งหมด ท่านเหล่านั้นทำกะโปตกันทราวิหารแห่งเดียวกันให้สว่างไสวไพโรจน์ เหมือนสีหะสองตัวอยู่ในถ้ำทองแห่งเดียวกันเหมือนเสือโคร่งสองตัวอย่างลงสู่พื้นที่เหยียดกายแห่งเดียวกัน เหมือนพญาช้างฉัตรทันตะสองเชือกเข้าป่าสารวันซึ่งมีดอกบานสะพรั่งแห่งเดียวกัน เหมือนพญาครุฑสองตัวอยู่ในป่าฉิมพลีแห่งเดียวกัน เหมือนท้าวเวสสวรรณสององค์ขึ้นยานสำหรับพาคนไปยานเดียวกันเหมือนท้าวสักกะสององค์ประทับนั่งบน ปันดุกัมพลศิลาอาสน์เดียวกัน เหมือนท้าวมหาพรหมสององค์อยู่ในวิมานเดียวกัน เหมือนดวงจันทร์สองดวงและพระอาทิตย์สองดวงอยู่ในท้องฟ้าเดียวกันฉะนั้น ถือว่าเป็นคำที่ยกย่องชมเชยมาก ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้นั่งนิ่งท่านพระสารีบุตรเข้าสมาบัติ เข้าสมาบัตินั้นบอกว่าอัญญตรังสมาธิงบอกว่า อุเบกขาพรหมวิหารสมาบัติอาจารย์บางท่านบอกว่าสัญญาเวทายตานิโรธ ก็คือเข้านิโรธสมาบัติอาจารย์อีกพวกหนึ่งบอกว่าพละสมาบัติที่มีอรูปฌานเป็นบาท จริงอยู่สมาบัติทั้งสามนี้แหละเป็นสมาบัติที่สามารถรักษากาย สมาบัติสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะหนึ่งรักษาได้คือ ฌานสี่อุเบกขาพรหมวิหารอย่างที่สองสัญญาเวทานิตานิโรธสามพละสมาบัติที่มีอรูปฌานเป็นบาท สมาบัติสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยที่สามารถรักษากายได้ดังกล่าวนี้ ในสมาบัติเหล่านั้นการเกิดโดยปริยายแห่งสมาธิของนิโรธสมาบัติกล่าวไว้แล้วในหนหลัง แต่อาจารย์ทั้งหลายพรรณนาสมาบัติครั้งสุดท้ายเท่านั้น ทุกอาจารย์เนี่ยเชื่อเหมือนกันว่าพระสารีบุตรนั่งเข้าอรหัตผลสมาบัติที่มีอรูปฌานเป็นบาท หมายความว่าเจริญกรรมฐานให้เข้าอรูปฌานก่อนออกจากอรูปฌานแล้วเจริญวิปัสสนาเข้าพระสมาบัตินั่นเอง นี่พูดถึงยักษ์สองตนเนี่ยนะเหาะผ่านมาตรงนั้นเลย จากทิศเหนือจะไปยังทิศใต้ เขาประชุมกันที่ทางทิศเหนือนะกลับไปทิศใต้อย่างที่อยู่ของตนเหาะผ่านมาตรงนั้น ยักษ์นั้นอ่ะพอเห็นเท่านั้นแหละหมายใจอยากตีศีรษะพระเลยนะ ตีหัวคงสนุกเหมือนกันนะ จิตของเราเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อจะตีศีรษะของพระเถระนี้ได้ยินว่ายักษ์นั้นผูกอาฆาตพระเถระมาในชาติก่อน ชาติก่อนได้ผูกเวรกันแล้วนะเจอกันก็จะเอาเรื่องทีอ่ะ เพราะเหตุนั้นพอเห็นพระเถระเขาจึงมีจิตคิดประทุษร้ายอย่างนั้น ยักษ์ผู้สหายเป็นผู้มีปัญญาเพราะฉะนั้นก็ห้ามยักษ์เพื่อนนะว่าอย่าเลยสหาย เพราะอะไรเพราะว่าพระเถระเนี่ยนะเป็นผู้มีคุณมากเพราะประกอบด้วยคุณมีศีลเป็นต้นที่สูงสุดพระรูปนั้นท่านมีอรหัตผลศีลนะท่านมีศีลระดับอรหัตผล อนาธิยิตวาความว่าไม่กระทำความเอื้อเฟื้อคือไม่เชื่อคำของยักษ์ผู้สหายนั้นไม่เชื่อเพื่อนเลยนะ เพื่อนจะห้ามยังไงก็ไม่เชื่อเพื่อน สีเสปหารังอทาสิความว่ากระทำความอุตสาหะให้เกิดด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดยืนอยู่บนอากาศนั่นแหละโขกที่ศีรษะ อธิบายว่าเอากำปั้นตีศีรษะลงมาเลยนะ ทุบเข้าไปเลยนะเผาวะเข้าไป ตาวะมหาความว่าได้ประหารอย่างหนักปานนั้นด้วยเรี่ยวแรงอย่างมากมาย ถ้าประหารช้างเนี่ยพญาช้างเนี่ยจมธรณีเลยแหละ ทุบช้างช้างจมแผ่นดินถ้าทุบภูเขาภูเขายังแหลกละเอียด เพราะอะไรเพราะว่ายักษ์นั้นเนี่ยมีฤทธิ์มาก พอตีเสร็จอะไรเกิดขึ้น ก็ในขณะนั้นเองความเร่าร้อนได้เกิดขึ้นในร่างของยักษ์นั้น ยักษ์นั้นอาดูลไปด้วยเวทนาเจ็บปวดอย่างแรงกล้า ไม่อาจจะดำรงอยู่ในอากาศได้จึงตกลงที่พื้นดิน ในขณะนั้นเองมหาปฐพีหนา 240,000 โยชน์รองรับขุนเขาสิเนรุซึ่งสูง 168,000 โยชน์ ประหนึ่งไม่อาจจะรองรับสัตว์ชั่วนั้นได้จึงเปิดช่องให้ เปลวไฟก็ขึ้นพุ่งจากอเวจีมหานรกจับยักษ์นั้นซึ่งกำลังครั่งครวญอยู่นั่นเอง แผ่นดินสูบเลยนะเปลวไฟแลบขึ้นมาแพรบหมดเลย ยักษ์นั้นกำลังคร่ำครวญบ่นเพ้อตกไปด้วยเหตุนั้นจึงกล่าวว่า ยักษ์นั้นร้อนร้อนก็จมลงไปในมหานรกนั่นเอง อันนี้เป็นชื่อของอะไรอเวจีนั่นเองนะ ตกไปในอเวจีอเวจีนี้แปลว่าอะไรนะ แปลว่าไม่มีระหว่างขั้น ไม่มีระหว่างขั้นอะไรบอกว่าความทุกข์ไม่มีระหว่างขั้น คิดง่ายๆว่าไม่มีโสมนัสมาแทรกเลยมีแต่ทุกข์ล้วนๆแล้วอีกหนึ่งก็บอกว่า มีสัตว์ไม่มีระหว่างขั้นแออัดยัดเยียดเหมือนทนานดีบุกคิดง่ายๆก็เหมือนกับผงแป้งนะที่ใส่กระปุกแป้งที่เต็มไปด้วยแป้งนะสัตว์นี่เต็มอย่างนั้นแหละ ถามว่าก็ยักษ์ตกนรกทั้งอัตภาพยักษ์นั่นแหละหรือบอกไม่ใช่หรอกไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก ก็ในที่นี้เพราะพลังแห่งบาปกรรมที่อำนวยผลในปัจจุบันยักษ์นั้นจึงเสวย ทุกข์มหันต์ในอัตภาพเป็นยักษ์ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเนี่ยร้อนขึ้นมาทันทีร้อนเต็มตัวไปหมดเลย อันหนึ่งเพราะอุปชาเวทนียกรรมอันเป็นอนันตริยกรรม ยักษ์นั้นจึงเกิดในนรกถัดจากจุติจิตจุติจิตก็ปฏิสนธิในนรกเลย แต่ร่างกายของพระเถระที่ถูกพลังแห่งสมาบัติสนับสนุนไม่มีวิการอะไรเลย คือไม่ได้เสียหายอะไรสักอย่าง ความจริงยักษ์นั้นประหารท่านในเวลาที่ท่านยังไม่ออกจากสมาบัติ พระมหาโมคคัลลานะเห็นยักษ์นั้นประหารอยู่อย่างนั้นด้วยทิพจักษุจึงเข้าไปหาพระธรรมเสนาบดี และพร้อมกับเวลาที่เข้าไปหานั่นแหละพระธรรมเสนาบดีก็ออกจากสมาบัติ ลำดับนั้นพระมหาโมคคัลลานะจึงถามถึงความดูแคลนกะท่านพระธรรมเสนาบดี ฝ่ายพระธรรมเสนาบดีก็ได้พยากรณ์แก่ท่าน บอกว่าศีรษะของผมเนี่ยทุกข์อยู่หน่อยนึงเหมือนกันเจ็บหน่อยหนึ่ง โถกังทุกขังเนี่ยโถกังแปลว่าหน่อยหนึ่งศีรษะเป็นทุกข์คือได้รับความทุกข์นิดหน่อยคือมีประมาณเล็กน้อยนะคล้ายๆกับหยดเทียนเคยเห็นหยดเทียนตกใส่มือใส่อะไรไหม จริงอยู่ศีรษะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ก็เรียกว่ามีทุกข์เหมือนกับน้ำตาเทียนหยดใส่ท่าหน่อยหนึ่ง ถามว่าก็เมื่อสรีระถูกพลังแห่งสมาบัติสนับสนุนศีรษะของพระเถระเป็นทุกข์น้อยหนึ่งเนี่ยได้อย่างไรก็ทำไมยังเจ็บล่ะสมาบัติน่าจะรักษาได้นะตอบว่า เพราะท่านออกจากสมาบัติไม่นานเลย จริงอยู่ทุกข์ไม่ปรากฏภายในสมาบัติเหมือนยุงเป็นต้นปรากฏแก่ผู้หลับ ปรากฏหน่อยหนึ่งแก่ผู้ตื่นขึ้นเพราะเนื่องด้วยกายนะถ้ายุงกัดตอนหลับตื่นขึ้นมาก็คันอยู่บ้าง นี่ก็เหมือนกันถ้าตีตอนเข้าสมาบัติออกจากสมาบัติก็เจ็บอยู่บ้างแต่ก็นิดหน่อย เมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานะเกิดความอัศจรรย์ขึ้นว่าขึ้นชื่อว่าความวิการ วิการก็เสียหายนะความเสียหายย่อมไม่มีแม้ในร่างกายที่ถูกยักษ์มีกำลังประหารเอาด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดเช่นนั้น ประกาศความที่ท่านพระธรรมเสนาบดีมีอานุภาพมากโดยในเป็นต้นว่าน่าอัศจรรย์ ท่านสารีบุตร ฝ่ายพระธรรมเสนาบดีก็แสดงความที่ตนละได้เด็ดขาดซึ่งมนทินมีริษยามีความตระหนี่และอหังการเป็นต้น โดยการประกาศว่าตนมีอิทธานุภาพมากแก่พระโมคคัลลานะนั้นโดยในเป็นต้นว่าน่าอัศจรรย์ พระโมคคัลลานะ คือคนที่มีดีจริงๆเลยเนี่ยนะจะไม่ยกตนกลับชมฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะไม่มีริษยาเลยไม่มีความตนีไม่มีอหังการไม่มีมานะโอ้อวดอะไรสักอย่างและยังบอกว่า ปังสุปีศาจกรรมปินะปัสสามะความว่า พวกเราเนี่ยมองไม่เห็นแม้ซึ่งคุถกะเปรตผู้เที่ยวไปในสถานที่มีกองหยากเยื่อเป็นต้น ดังนั้นพระมหาเถระผู้เป็นยอดแห่งผู้ปรารถนามรรคผลจึงได้กล่าวหมายถึงความไม่เห็นเปรตเหล่านั้นเพราะไม่ได้อาวัชนะถึงในการนั้น ก็ท่านไม่อาวัชนะท่านจะเห็นได้ยังไงเพราะตาทิพย์เนี่ยจะต้องอาวัชนะขึ้นจึงจะเห็น ไม่ใช่ท่านไม่มีตาทิพย์แต่ท่านไม่อาวัชนะท่านก็ไม่เห็นบอกเนี่ยผมไม่เห็นเลยแบบนั้น ก็ไม่ได้ใส่ใจอ่ะเนาะ พระพุทธเจ้าก็ได้ยินด้วยทิพโสตธาตุว่าพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะกำลัง สนทนากันพระองค์ก็เปล่งอุทานคือทราบเรื่องทั้งหมดแล้วพระองค์ก็เปล่งอุทานว่า เป็นการเปล่งอุทานแสดงถึงการที่พระสารีบุตรนั่นแหละเป็นผู้คงที่ ตาทิโนเนี่ยมั่นคงนะลักษณะของพระอรหันต์คือผู้ที่มั่นคง บทว่ายัสสะเสลูปมังจิตตังทิตังนานุปกัมปติ ความว่าจิตของพระขีณาสพใดอุปมาด้วยภูเขา อันล้วนแล้วด้วยหินเป็นแท่งทึบ ตั้งอยู่โดยถึงความเป็นวสีเพราะไม่มีกิเลสเครื่องเอ็นเอียงทั้งหมดย่อมไม่หวั่น คือย่อมไม่ไหวด้วยโลกธรรมทั้งปวง จึงไม่ได้หวั่นไหวอะไรสักอย่างเลยนะ มั่นคงจริงๆจิตของพระอรหันต์ บทว่าวิรตังรัชนีเยสุ ความว่า เป็นผู้ปราศจากความยินดีในธรรมที่เป็นไปในภูมิสามทั้งหมด เฉพาะปิยรูปสาตรูปนะอันเป็นเหตุเกิดราคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีด้วยอริยมรรคคือวิราคะธรรมอธิบายว่า ตัดราคะได้เด็ดขาดโดยประการทั้งปวงในธรรมะที่เป็นไปในภูมิสาม เพราะฉะนั้นธรรมะในภูมิสามปิยรูปสาตรูปปานใดท่านก็ไม่ได้ติดใจใยดีอะไรเลยด้วยอนุภาพของอรหัตตมรรคเนี่ยนะด้วยอนุภาพของอริยมรรค อรหัตตมรรคไม่ยินดีแม้กระทั่งในอรูปฌาน จะกล่าวไปยายถึงอย่างอื่นเพราะตัดฉันทราคะในรูปฌานอรูปฌานได้เด็ดขาดแล้ว บทว่าโกปนเยความว่า ย่อมไม่โกรธคือย่อมไม่ขัดเคืองได้แก่ไม่ถึงอาการอันผิดแผกในอาคาตวัตถุแม้ทั้งหมดอันเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง คือท่านไม่ได้โกรธยักษ์แม้แต่นิดเดียวเลยนะจิตที่คิดประทุษร้ายยักษ์ไม่พอใจยักษ์ไม่มีนิดเดียวเลย บทว่ายะเสวังภาวิตังจิตตังความว่า จิตอันพระอริยบุคคลคือพระอรหันต์ตามที่กล่าวแล้วใด อบรมแล้วโดยภาวะนำมาซึ่งความเป็นผู้คงที่ด้วยอาการอย่างนี้คือโดยนัยยะดังกล่าวแล้ว ก็ลักษณะตามมงคลนะอโศกังวีรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังอ่ะ ก็คือเนี่ยลักษณะของพระอรหันต์เนี่ยเป็นผู้ที่ไม่รู้จักพ่ายแพ้ปราชัยใน ที่ทุกแห่งอ่ะนะเพราะท่านเป็นผู้ที่ มั่นคงอย่างแท้จริงด้วยอานุภาพของอริยมรรค กุโตตังทุกขเมสติความว่า ทุกข์จักเข้าถึงบุคคลผู้สูงสุดแต่ที่ไหน คือแต่สัตว์หรือสังขารอธิบายว่าบุคคลนั้นย่อมไม่มีทุกข์ สัตว์หรือสังขารทำให้ท่านทุกข์ใจไม่มีแต่ทุกข์กายมี เจ็บหน่อยหนึ่งเหมือนน้ำตาเทียนใช่ไหมเหมือนน้ำตาเทียนหยดใส่นะก็เจ็บเท่านั้นแหละแต่ว่าใจไม่ได้เจ็บตามเลยซึ่งต่างจากปุถุชนทั้งหลาย ปุถุชนทั้งหลายถ้ามีเรื่องทุกข์ข้างนอกอะนะ ก็ใจก็ทุกข์แล้วล่ะเจออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาใจก็ทุกข์ซึ่งต่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้ที่มีใจคงที่ทั้งอารมณ์ที่น่าปรารถนาและอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา แต่ไม่ใช่ทำตัวเฉยๆนะ หมายถึงว่าอานุภาพของอริยมรรคของท่าน คนที่ศึกษาพระธรรมไม่ดีเนี่ย พอฟังคำว่าท่านคงที่ทั้งอารมณ์ที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา พอฟังอย่างนี้ก็เลยบอกข้อปฏิบัติต้องทำตัวเฉยๆเข้าไว้ ใช่ไหมมันจะดีก็เฉยมันจะไม่ดีก็เฉยอุเบกขาอย่างเดียวพอ อ๋ออุเบกขาเป็นมรรคแปดใช่ไหม ตั้งคำถามดูนะท่านเจริญมรรคแปดเสร็จแล้วท่านจึงตั้งมั่นด้วยฉลังคุเปกขาคืออานุภาพของตัตระมัชฌตตา คือไม่เอียงเองไปทางไหนสักอย่างเพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่คนไม่เข้าใจก็เลยพอฟังอย่างนี้ก็เลยทำตัวเฉยๆ อารมณ์ที่ดีก็เฉยอารมณ์ที่ไม่ดีก็เฉยเฉยหมดเลยไม่ยอมรับรู้อะไรสักอย่างทำตัวเฉยๆตลอดเวลาก็เลยนึกว่าตัวเองได้ดีใช่ไหมเพราะ อยากให้คนอื่นชมก็บอกเขาถามว่าเป็นยังไงบอกเฉยๆพอมายังสงสัยว่าไอ้เฉยมันเป็นมรรคแปดข้อไหน เป็นโพธิปักขิยธรรมบ้างไหมพอจะตรัสรู้บ้างไหมเฉยอย่างเดียวเนี่ยนะ ใช่แล้วบอกพอมาก็บอกว่าเฉยเนี่ยเกิดร่วมกับจิตหลายดวงนะโลภะสี่ดวงก็อุเบกขาโมหะสองดวงก็อุเบกขาทวิปัญจะเนี่ยหลายดวงก็อุเบกขา อาวัชนะ ก็อุเบกขามหากุศล ก็อุเบกขามหากิริยาก็อุเบกขามหาวิบากก็อุเบกขา ระดับปัญจมฌานเป็นต้นก็อุเบกขา ตกลงท่านจะอุเบกขาข้อไหน ก็เลยตอบยากเหมือนกันนะไม่รู้อุเบกขาไหนแต่ว่าแนวโน้มดูถ้าจะอุเบกขาโมหะสัมปยุต อุทธัจจะด้วยนะเฉยๆแบบฟุ้งๆนะก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอก เฉยก็ขอให้เฉยในอุเบกขาสัมโพชฌงค์เถอะ ก็ให้อุเบกขาในสัมโพชฌงค์หรืออุเบกขาใน อรูปฌานเป็นต้นนั้นดี